สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะ Kelly Cosmetics ค่ะ
วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่ที่
Kelly สาขา Happy Land Center ค่ะ
ค่ะ ก็จะพาเป็นการแบบเหมือนกึ่งทัวร์ร้านให้เห็นว่าหน้าตาร้านเป็นแบบไหนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้จะมาเหมือนอธิบาย ว่าที่เราเคยพูดถึงกันบ่อยๆว่าร้านเราเนี่ยมีทั้งขายปลีก
ขายส่ง แล้วก็แบบถ้าจะซื้อขายส่งเนี่ย บางคนก็ยังงงว่าต้องซื้อยังไง ต้องซื้อแบบเยอะๆไหม หรือว่าต้องซื้อกี่ชิ้นขึ้นไปแล้วทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูพร้อมกันเนอะแล้วก็ไปเยี่ยมชมบรรยากาศร้านพร้อมกันนะคะ
ค่ะ
ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ก็อย่างที่เห็นเนอะด้านหลังก็จะเป็น
บรรยากาศร้าน
บรรยากาศร้าน คือแบบว่า Happy Land Center เนี่ยพอเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยร้านเราอยู่ซ้ายมือเลยนะตรงทางเข้า
ใช่ ถูกต้องค่ะ ติดกับศูนย์อาหารแฮปปี้แลนด์เลยนะคะ
ใช่หาทางแบบเดินเข้ามาง่ายดายมาก พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีสินค้าให้แบบเลือกมากมายหลากหลายประเภท แต่ว่าที่แบบหลายๆคนสงสัยกันคือสินค้าราคาขายส่ง
ใช่ บางคนแบบคิดว่าโอ๊ยต้องซื้อเยอะแน่เลยถึงจะได้ราคาขายส่ง
หรือไม่ใช่หรือว่าแต่งตัวเราเงี้ยไม่ใช่แม่ค้า
ค่ะ
แต่อยากซื้อไปใช้เองอ่ะต้องซื้อแบบไหนถึงจะได้ราคาส่ง
อ่า
วันนี้เรามายกตัวอย่างให้ดู
ค่ะ
อย่างเช่นว่าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นมาร์กแบบยอดนิยมของที่ร้านเลยเนอะ
ใช่ เป็นมาร์คของ cathydoll นั่นเอง
เคที่ดอเนอะก็จะแบบเป็นรุ่นแบบว่า Sweet Resist เขาก็จะมีมากมายหลากหลายสูตรมาก
ค่ะ
ปกติเราซื้อ 1 ชิ้นเนี้ยจะอยู่ที่ 25 บาท
ค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากซื้อแบบถูกกว่านั้นทำยังไงคะพี่อิม
ก็ซื้อทั้งหมด 6 ชิ้นค่ะ
ใช
จะได้ราคาส่ง
่ เราคละสูตรได้นะ เพราะว่า
ได้
ตัวเนี้ยอย่างเช่นแบบเนี้ยเขามีประมาณ5สูตร เราก็เลือกมาแบบอย่างละแผ่นแล้วแบบแผ่นที่เราชอบหน่อยก็เลือกมาเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
พอครบเหมือนอย่างเงี้ย6ชิ้นปุ๊บเนี่ย ให้พนักงานเช็คราคาให้กันเลยก็ได้ ว่าแบบว่าจากราคาที่
ค่ะ
25 บาทเนี่ย เป็นราคาส่งจะเหลือชิ้นละ
20 บาทค่ะ
ถูกมากเลยนะ แบบว่าลดไปชิ้นละ5
ถูกจริงๆ
บาท
ใช่ แล้วก็แบบได้แบบคละได้ด้วยเนี่ย อย่างที่น้องเฟิร์นบอก
ใช
ชอบ่สีไหนก็หยิบสูตรนั้นไปเยอะๆหน่อย
ใช่
เนี่ย แล้วก็สามารถลองได้แบบทุกสูตรเลย
เพราะว่าบางคนเวลาซื้อมาก็ยกกล่องก็10ชิ้นอยู่แล้วไง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องซื้อสีเดียวกัน
อืม
เราซื้อไปเลยค่ะ6สูตรนะ6สูตร6ชิ้นก็ได้ราคาส่งแล้ว
ใช่
เนี่ยแค่ซื้อ6ชิ้นปุ๊บนี่อันนี้ก็ประหยัดไปถึงแบบ30 บาทเลยนะ
ใช่ค่ะ
จากปกติคือถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยมาร์กแบบเนี้ยขายแผ่นละ49 บาท ซื้อที่เคลลี่ 25 บาท
อันนี้คือถูกแล้วนะ25 บาท
แล้วพอซื้อราคาส่ง
เหลือ20 บาทค่ะ
ถูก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 ลงไปอีกเนอะก็สำหรับใครที่สนใจก็แวะเข้ามาได้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวฮอต้ฮิตเหมือนกัน
ได อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างแล้วค่ะ
เอาอีกสักตัวอย่างแล้วกันพี่อิม
ได้นี่ก็คือรุ่นนี้เลยเป็นเมอร์เลสค่าเป็นครีมรองพื้นแบบซองค่ะ
รุ่นนี้คือดังในโซเชียลนะแบบ
ถูกต้อง
ปกปิดแล้วแบบเนียนกริบนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้หน้าแห้ง
ค่ะ
ดูแบบฉ่ำวาวเป็นสาวเกาหลี
นะ
ปกติเราซื้อซองเดียวเนี่ยจะอยู่ที่
59 บาทค่ะหนึ่งซอง
ก็คือราคามาตรฐานทั่วไป่เนาะ
ใช ค่ะ
แต่
แต่ถ้าอยากได้แบบถูกกว่านั้นค่ะ
ทำยังไงล่ะ หรือว่าวันนี้น่ะ จะไปแต่งงานเป็นแต่งหน้ารับปริญญาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผิวเราคนละผิวกัน
ค่ะ อืม
ทำยังไงดี
เรามากับเพื่อนใช่ไหมคะเราก็แชร์กันเลยเนี่ยหกซื้อ6ชิ้นค่ะได้ราคาส่งไปเลย
ใช
แล้วก็สามารถคละสี
่ สีได้ด้วย
ใช่แบบสมมติว่าพี่อ่ะใช้สีหนึ่งแล้วเฟิร์นใช้สีหนึ่ง
ใช
ก็แบบหารกันเลยคนละสองสามซองก็ว่าไป
่ หรือมากัน3คนอย่างเงี้ย อย่างเพื่อนคนนี้ใช้เบอร์1อีกคนนึงใช้เบอร์2อีกคนนึงใช้เบอร์3เราก็ซื้อไปเลยว่าเบอร์1
ได้
2ซองเบอร์2 2ซองเบอร์2เบอร์3 3ซอง2 ซองก็รวมกันเป็น6ซองแล้วปุ๊บ
ใช่ ใช่ เราก็จะได้ราคาส่งเลยค่ะ
ใช่จากปกติซองละ59 บาท
9เหลือซองละ49 บาทค่ะ
ประหยัดไปแบบซองละ10
อันนี้แบบ
บาทเลยนะ
ใช่ถูกมากเลยอ่ะเฟิร์นแบบ ต้องมาแบบซื้อมาซื้อด้วยกันอ่ะแบบ
ประหยัดไปแบบ60 บาทอ่ะ
ถูกต้องยกกล่องไปเลยค่ะ
หืมสนะ
หรือว่ามาคนเดียวซื้อ6ชิ้นเลยก็ได้นะ
ก็คุ้มถ้าใช้ทุกวันอยู่แล้วคือไม่ซีเรียสเนอะก็ดีกว่าไปแบบ
ใช่ถูกต้องค่ะ
ซื้อราคาเต็ม อันนี้คือซื้อแบบโห
ใช่
ยังไงก็ได้ใช้แล้วก็ยังถูกถูกถูกลงไปอีกอย่างที่บอก
คุณภาพดีแล้วราคาถูกอีกนะคะที่ร้านเคลลี่ของเรา
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เรียบร้อยเลยนะวันนี้กับแบบคลิปสั้นๆ
ใช่ ในการพาทัวร์ร้านแล้วก็แนะนำการซื้อสินค้าแบบราคาส่งนั่นเอง
คราวนี้คือทุกคนก็ได้เห็นบรรยากาศร้านด้วย แล้วก็ได้รู้แล้วว่าต่อไปเวลาฉันจะมาซื้อของในร้านเคลลี่อยากได้ราคาส่งนี้จะต้องทำยังไงเนาะ
ค่ะ ใช
ง่ายนิดเดียวแถมว่าเหลือตังค์กลับบ้านไปซื้อนู่นซื้อนี่กินต่อเนาะ
่ ซื้ออย่างอื่นได้อีกนะ โอเค
ก็เรียกว่าฉลาดสวยด้วยเนาะ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวขอให้พี่เฟิร์นเนี่ยสรุปให้อีกครั้งหนึ่งว่าต้องซื้อกี่ชิ้น
ได้
ถึงจะได้ราคาส่งค่ะ
อยากซื้อของที่สินค้าที่ได้เป็นราคาส่งนะคะ กับเคลลี่เพียงซื้อตั้งแต่ 6 ชิ้นขึ้นไปเนาะหรือ 6 ชิ้นพอดีก็ได้
ค่ะ
ก็จะได้จากราคาเต็มแบบลดมาเป็นราคาส่งเลย
และก็ยังสามารถคละสีในรุ่นเดียวกันได้ด้วยนะคะ
ไม่ ใช่คละสีคละเบอร์ได้เลยนะคะ ก็ ชวนเพื่อนๆ มาเป็นแก๊งก็ได้นะคะ
มาช็อปกันนะคะ
ก็เคลลี่ของเรามีทั้งหมด 2 สาขาด้วยกันค่ะ
ค่ะสาขาแรกนะคะจะอยู่ที่ห้าง Happy Land Center ก็คือสาขาที่เราอยู่นี่เองนะคะ
ใช่ค่ะ
จะอยู่ชั้นหนึ่งเลยติดกับศูนย์อาหาร Happy Land เลยค่ะ
ใช่ ใครมาไม่ถูกก็คือเป็นห้างที่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์บางกะปินั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนสาขาที่2นะคะ ก็จะอยู่ที่ห้างเมเจอร์รังสิตค่ะ ใครที่บอกว่าอยู่โซนปทุม โซนแบบธัญญะหรืออะไรเงี้ย
แถวนั้นใกล้เลยนะใช่
แวะมาได้ จะอยู่ชั้น1ติดแบบ ถนนใหญ่
ใช่ทางเดินไปวินรถตู้นั่นเองนะคะ
สังเกตง่ายมากๆทั้งสองสาขานะคะ
ค่ะ
หรือใครอยากจะไปแบบดูสินค้าอื่นๆ หรือว่าดูรีวิวอื่นๆ ก็สามารถไปที่ได้ที่ Facebook Instagram
หรือว่าตอนนี้เรามีอีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่สามารถเข้าไปดูพวกเราแบบนำเสนอสินค้าต่างๆหรือว่าชวนมาแต่งหน้าด้วยกัน
ใช่ มีรีวิวต่างๆ มากมายนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าถ้าอยากจะสั่งสินค้าสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ @kellycosmetics ค่ะ
ก็จะมีแอดมินคอยตอบ อยากดูสีตัวไหน อยากลองเบอร์ไหนนะคะ สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ